สวัสดีครับ ผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกครับเอเวอเรสต์นะฮะรถสวยๆ แบบนี้นะฮะจากต้นตาลยูสคาร์นะครับ รถมันหล่อจริงนะฮะดูล้อซะก่อนล้อ22มีโป่งด้วยนะครับคันนี้ก็ มาจัดพักกลางสูตรออโต้ซิ่งนะฮะเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับแหม คันนี้นะครับนี่คือเป็นจุดที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วก็ทำคอนะฮะแทน cat ใหม่นะครับแต่จะเป็นงานพรีเมียมหน่อยๆนิดๆเพราะว่าของเราจะเป็นดัด CNC นะครับหน้าแปลนตันเลดแล้วก็ ข้ออ่อนแบบอย่างดีเลยเดี๋ยวไปลองฟังเสียงนะฮะว่าพักสูตรของเราจะดังแบบไหนนะฮะโหดหรือเปล่าในรถเกียร์ออโต้เอเวอเรสต์คันนี้นะครับ ติดรถนะฮะนิดนึง เสียงโหดกำลังดีนะครับ ขึ้นเร็วท้ายลึกนะฮะกว่าหมอพักที่ใส่มาเยอะมากๆเลยอัตราเร่งประมาณนี้นะฮะเอเวอเรสต์122นะครับ ชุดท่ออาร์ทอซิ่งเข้าไป เสียงมันโหดวิ่งใจขาด โอ้โหโคตรแรงสนใจนะฮะมาอาร์ทอซิ่งได้นะฮะจัดให้จบๆแบบนี้แน่นอนขอบคุณครับ